พระสงฆ์สวดอภัยครับพนมมือเลยนะครับ เชื่อครับเจ้าที่บานเย็นยังข้างหนึ่งเจ้าที่บานเย็นนะครับ ไปกินเย็นขนมเส้นลำ
เดี๋ยว
วีซ่าตัวเอง
สวัสดีครับครัวลุงเด่น Family
เดี๋ยวแม่ครัวจะน้อยใจ
เดี๋ยวถ่ายให้ดูหน่อย
ทำขนมเส้นไว้ผมมีใครได้กินนี่นะ
วันนี้ สวัสดีทุกคนครับวันนี้ มางานขาวดำเนาะ ญาติ งานพระอุ้ยครับที่อำเภอดอยหลวงบ้านครูจูหลิงเนี่ยก็ มา งานขาวดำ
ค่ะ
นี่ก็มาตั้งแต่เช้าละเดี๋ยว ขากลับมาจะได้แวะเขาน้องไฟบอกแวะอะไรนะ มันมีที่อะไรนะ
อ๋อเป็นเหมือนกับเป็นไร่คล้ายๆไร่ชาค่ะเขาเพิ่งทำ อยู่ที่อำเภอเวียงเชียงรุ้งเป็นแลนด์มาร์คใหม่
เชียงรุ้งเหรอไม่ใช่ดอยหลวงเนาะที่เราอยู่ในอำเภอดอยหลวงกับอำเภอเวียงเชียงรุ้งมันอยู่ติดกันมันเป็นแบบ พื้นที่ติดกันอ่ะ ก็แต่ว่าเดี๋ยวไปบ้านเย็นก่อนแป๊บนึงครับครับ
ค่ะเจ้า
เดี๋ยวเราก็ไปบ้านเย็นไปวันนี้ก็มา งานขาวดำเดี๋ยวต้องเดินกลับนะ
ค่ะเดินกลับค่ะ
เป็น ญาติทางพ่อผมเป็นอุ้ยนะครับเป็นญาติทางพ่อนะ ก็เสียมา3 วันนี่แหละวันนี้ก็เลยมาส่งดวงวิญญาณขึ้นสู่สวงสวรรค์
มาส่งศพ <laughs>
ครับ ก็ช่วงนี้สถานการณ์ก็ต้อง
ค่ะ
ไปเดี๋ยวก็เดินกลับเลยครับไปอยู่ที่รถจอดอยู่ที่โรงเรียนนะครับประชานี่ก็คือบ้านครูจูหลิงปงกันมูลนะครับเนี่ยเมื่อกี้พ่อแม่ครูจูหลิงก็มาทักอยู่ ก็เป็นญาติเดียวกับพ่อผมนี่แหละ
เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะที่แลนด์มาร์คใหม่ไม่รู้ว่าเขาจะเปิดไหม
ครับ ไปพี่น้องเดี๋ยวไปบ้านงานแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราขากลับมาจะพาไปเที่ยวแลนด์มาร์คใหม่ของเวียงเชียงรุ้ง
ค่ะไปดูกันว่าเขาเสร็จหรือยัง
นะครับ พาไปดูเนาะ ไปก็ ถึงเวลาแล้วครับจะทันแวะนี่หรือเปล่าเนี่ย จะทันแวะอะไรนะ
อ๋อแลนด์มาร์กเหรอคะ
แลนด์มาร์คไม่ทันแล้วมั้ง เพราะเราต้องรีบไปส่งแพ็คของส่งลูกค้าด้วยนะ
ค่ะ แมนจ้า
แต่เขาบอกว่านี่มันมีผักขายประมาณ10 บาท10 บาทเองไปซื้อไหม
ที่ไหน
ที่ตลาดหน้า
อ๋อหน้าตลาดดอยหลวงนี่เหรอ
ที่เราเคยมาซื้อผลไม้ไง
ไปดูสิ เผื่อมีอะไรไปทำกับข้าว
ซื้อ มีเมื่อกี้เขาส่งมามีผักกาด มัด10 บาท
อืม อยากกินพุทราลูกใหญ่ๆนั่นอีกไหม ที่ขายปะเนาะ
3 โล 100เองให้ไปดูไหม
ไปไปไป อร่อยดีหวานดี
ว่าจะไปเที่ยวมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของทำใหม่นะครับยังไม่เคยไปหรอกแต่ว่า ดูเวลาแล้วกว่าเราจะมาบ้านงานตอนนี้ก็
จะ2 โมงแล้ว
บ่าย 2 โมง 10 นาทีแล้ว
2 โมงแล้ว ไปอย่าคงสิไม่ได้ไปหรอกค่ะเป็นมือล่างเนาะโอ้มือล่างมือสัตว์มือรุ่น <laughs> มือหลัง
จะพูดอะไรก็พูดให้มันชัดดีนะ สิเว่าเล่าจะอู้เหนือหรือจะอู้ไทย
ก็ล่าสิว่ามือหลัง มือรุ่นก็ยังถือภาพไปไหม
หรือว่าเธอไปเจอคนใต้มาหรือเปล่าเมื่อกี้
พูดให้เป็นคนไป
เดี๋ยวไปเดินตลาดอยู่หน้า คลองถมแต่มันไม่ใช่คลองถมนะครับมันเป็นแบบ ชาวบ้านเอาของมาขายเองมีไม่กี่ร้านหรอก 3-4 ร้าน น้องฝ้ายเขาอยากกินพุทรา
ลูกย้ายใหญ่ถึงทำกำปั้นเลย
ก็ แต่ตอนเย็นนี้ลุงเด่นก็มีนัดกับน้าเล่นะครับหนังควายจีพี่น้องเดี๋ยวรอติดตามแล้วกัน หนังควายจี
อืม
ที่เราทำไว้วันนั้นอะเสร็จแล้วนะ
อืมที่ไหน
เป็นละ ตาก3 วัน เอ้ยคือหมักไว้3 คืน และตากอีก3
อืม
วันตอนนี้แห้งบางเส้นนี่ยาวเป็น2
อืม
เมตรเลย มันต้องอลังการช่องลุงเด่น
ลูกอม
โอ้เขาทำถนนใหม่นะที่นี่
ผู้ใดกามบ่ดีข้างบ่ดีนี่ เขียวบ่แหลกจ้ะเนาะ
โอ้ยอมเอาเดี๋ยวยายทันบอกจะเอาขี้เหล็กไปแกงด้วย
อืม
เดี๋ยวเราดูเผื่อมีอาหารปรุงอาหารป่าก็ซื้อไปกินตอนเย็นด้วย
ค่ะ โอ้ดอยหลวงเขาขยายถนนเลย สีเลขเลย
เมื่อกี้เจอแม่ครูจูหลิงแต่พ่อครูจูหลิง แก เอารถเป็นล้มมั่งเลยเงี้ยตอนนี้ก็เลยนอนติดเตียง
อืม
เดี๋ยวเขาก็จะถมดินเต็มเลย
จ้ะ
ถึงละแป๊บเดียวตลาด นัด
โอ้แถวนี้สิเจริญขนาดนั้นเนาะซีเว่นแล้ว ทำไปถึงไหนเนี่ย
เมื่อก่อนเราไม่มีเงินเนาะบ้านนี้เขาจะขายให้เรา300,000นึงนะ
<laughs>
3-4 แสนนี่แหละ
ตอนนั้นก็ เป็นหมู่บ้านเล็กๆเนาะ
ตอนนี้
มันเจริญแล้วตอนนี้
ราคาจาก 3-4 แสนเป็น 3-4 ล้านแล้ว ไม่ถึง10
<laughs>
ปีเนาะ
มีเซเว่นมีทุกสิ่งทุกอย่าง
เมื่อก่อนเซเว่นก็ไม่มีแต่เราก็ไม่มีตังค์ด้วยแหละ กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวใหม่โอ้นี่ไง้
โอ มาอยู่มาอยู่ อะโวคาโดก็น่าทานอู้
พุทรา3 โล 100แต่มันสีผิวมันไม่ค่อยสวย
มัน
โอ้ไปซื้อพริกกับกระเทียมเถอะ
อะไร
ซื้อกระเทียมซื้อหอมแดงไปก่อนเป็นที่ของญาติกันครับของเคยชัยเขาจะขายผม300,000มั้งเนี่ยเสียดายมากตอนนี้
อ่ะ
ติดเซเว่นเลยนะครับแล้วก็ อยู่ใจกลางอำเภอเลยแล้วก็มีตลาดมาขายตรงนี้ทุกวันช่วงนี้ เมื่อก่อนเสียดายตังค์นะไม่ได้เนี่ยนะเนี่ยได้ซื้อพุทราเหรอเดี๋ยวไปเดินก่อนไหมเดี๋ยวเขามาเอาไหม อะโวคาโดสวยมากเลย
เอาน้ำปั่น
จ้ะ เดินกันเนาะ เดี๋ยวมาเอาผลไม้
มันก็น่า
ก็มันเป็นตลาดเล็กๆพี่มาซื้อกระเทียมกับหอมแดงไงนะไม่มีกระเทียมกินเลยที่บ้าน บางทีซื้อมาเยอะๆก็เอาไปสวนไง ไปสแกนหน่อยสิ อย่าบอก33อีกนะ เครื่องพัง <laughs> เครื่องพัง
ทำงานหนัก
จ้ะวันก่อนนี่เราไปที่ไหนนะอุทยานอะไรนะที่33อ่ะ ไอ้หอมขาวนี่รสอะไรครับ นี่
อันนี้65อันนี้60ครับ
65ไอ้แค่กระเทียมไทย60ถ้ากระเทียมจีน 65
เอาแบบนี้ไปกินบ้างกระเทียมไทยเราซื้อไปเยอะแล้ว
เอากระเทียมไทยนะอย่างเดียวนะเดี๋ยวมาเอารู้ใส่ให้ก็ได้เอานี่กิโลหนึ่ง
หอมแดงด้วย
เอาแล้วเอาสิอันนี้ข้างล่างนี่โลหนึ่ง เดี๋ยวมาเอานะครับ นี่ไงที่เมื่อกี้เขา ตะไคร้5 บาท
ไข่ผำอ่ะ
ไข่ผำ
หน้าแผกอู้
นี่เอาผักกาด วันนี้มันวันอะไรทำไมมีของถมเนี่ย นึกผักกาด โอ้
ตลาดโอ้โห
กาด10 บาทครับสด
บาทเจ้า
เดี๋ยวเดินดูก่อนนะอาจจะเอาผักกาดไปวันนั้นจะซื้อผักกาดไป4 มัดไม่ว่าจะจอ ผักกาด เขียวไปเลย อ๋อวันนี้วันอังคาร
นี่ฉันเห็นของกินฉันละ
อะไร
จาน10 บาท อันนี้ของใครนะ
มัน10 บาท ถั่วมี
เอาสองจานค่ะ
หยิบให้เขาเลยจานละ10 บาท นี่เดี๋ยวไปให้ยายทันตำมะละกอเนี่ย สองถุงเอาพริก จานหนึ่ง ครับมะนาวมีอยู่ครับ นี่ พริกอีกถุงเอาถือให้หน่อย30 บาทเนาะ ข้าวโพดด้วย นึ่งแล้วร้อนเลยเนาะ นึ่งให้ลูกค้าใหม่ๆเดี๋ยวไปกินในรถ
ของโปรด
ของโปรด ของก็
20 บาทเจ้า
อย่างนี้ล่ะ
ในถุงละ10 บาทค่ะ
มันมางามเหมือนอันนี้ครับ
เจ้ามันจะเป็นแปรของตัวน้อยในคนห้อง
เอางี้นะเอา
เอานี่ก็ได้นี่
แต่ขี้ไก่เนาะ
อร่อยนะกินกับ
กินกับน้ำพริกว่าจะป่นปลาก็ไม่ได้โอ้ปลาพี่ตากแดดอยู่หลังบ้านนั่นน่ะ
ปล่อยมันเล่นมันหนาว
โอ้เฮ็ดแก้น
เอาเฮ็ดแก้นเหลือ2 จานนี่
จานกี่บาทครับ
จาน20 บาทเจ้าเหลือ2 จานเอามาเป็น10
เห็ดแครงคนใต้ว่าเห็ดแครงคนเหนือเห็ดแก้น หอมดี
ปูนี่กบจ้ะ
กบก็มีโอ้กบก็มี
บ้านเขาเนี่ย
ครับ กบนา ของเยอะดี เดินก่อน นี่ก็กบเลยเนี่ยนี่ปลาเหรออะไรเนี่ยนี่ก็กบกันกบตากแดด กบอาบแดด อ๋อครับกบอาบแดด นี่เขียดนี่เขียด
เขียดแห้ง
เห็นไหม
สามนะ50 สามเตียมนะ50
โอ้นี่3 อัน 50 บาทเอาอยู่อ่ะ ฮะ
แต่กล้าไม่ไหวแต่ว่า
เอาไปทอดกับข้าวก็ได้อยู่เนาะ
ได้
สาม
เสียบ
สามเสียบ50 บาท ทอดกินกับข้าวตอนเช้า ถ้ามันเหลือถึงตอนเช้านะ ถ้าไม่ถึงตอนเช้าก็
ไม่เป็นไร
เป็นกับแกล้มตอนเย็นอย่างมันอันนี้ป่าแจกกี่บาทครับ
ปลาจานละ60 บาท
ปลา60 บาท
เอาเป็นขีดก็ได้ขีด30
ครับ
มักใส่เกลือใส่อย่างเรียบร้อยนะปลาเมืองเท่านั้นนะ
ป่าเมืองพ่อม
เจ้า
เนี่ยเธออยากกินอันนี้ไม่ใช่เหรอเรียกเอาขาวๆเนี่ย
อย่างนี้ใช่ไหมคะ อย่างนี้นะ
สีอย่างเงี้ยขาวๆนั่นแหละเลือกเลยเดี๋ยวไปล้างบ้าน
เลือกตัวเลยค่ะ
งั้นเลือกอะไร กรอบนี่เนาะใส่ตู้เอาใส่ตู้เย็นไว้ไปได้ ที่มันออกขาวๆหน่อยพร้อมทานเลยอย่างเงี้ยนะ ลูกใหญ่นะนี่ ลูกเนี้ยลูกเนี้ยลูกเนี้ย เลยนั่นแหละ นายน้องไฟซื้อของแป๊บหนึ่งครับ ขอให้เลือกเองคนสุดท้ายมาซื้อเหลือแต่เขียวๆนะแต่มันก็สุกตามวันนะพวกนี้มันก็สุกไปเลย
ถึงได้ยังคะ
นี่เราขึ้นเหรอค่ะ
อาจารย์นะคะ เข้าใจ
บาทได้ดูดิเนี่ยไปซื้อที่สวนแพงกว่านะบางทีของ
ใช่ค่ะแต่นี่เวลาใส่ตู้เย็นมากินนะคะมันเย็น
กรอบไหมเนาะ ไป หนังควายลิ้นหมู โอ้น่ากิน ปลาทะเลก็มีครับปลาทู ทูแมวทุกคน
3 แพ็ค 25ค่ะ
10 บาทปลาทูแมวเธอสิ
ใช่ใช่ใช่ จะเอา
อันนี้ก็มีนะอันนี้เป็นปลาทูคนมั้ง
ไม่กองค่ะ
อ๋อ ข้าวปิ้งข้าวมันนะครับอันเท่าไหร่ครับ
5 บาทเจ้า
เอา20 บาทแล้วกัน
เอาไส้อย่างนี้เจ้ามีกล้วยมีถั่ว
เอารวมกันก็ได้ครับ ครับ นี่เขาขายไส้กรอกข้าว ปิ้งใหม่ๆเลยเนาะมาปิ้งที่นี่เลยเนาะ เอาห้องเลยครับเราจะกินเลย <laughs> อ๋อกินข้าวก็อย่างหน้า ม่วนขนาดไม่เดียวเนาะเวียงดอยหลวงไงเนาะตลาด มันเป็นยังไง <laughs> แข่งกันกะ แข่งกันรวย ครับ
เจ้าขอบคุณเจ้า
ข้าวเที่ยงครับพี่น้องข้าวเที่ยง ก็มีไหม ครับโอ้นี่ ข้าวโพดหวาน อ่ะเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวพาเดินต่อครับ เกือบลืมไปซื้อด้านหลังนู่น ได้ละพริกกระเทียมหอมแดง ปลาทูให้แมว แมว10 กว่าตัว โล100เองเมื่อวานพี่ไปซื้อพริกเนี่ยเขาโล150เนี่ยดูดิพริกเนี่ยเมื่อวานพี่ไปซื้อในตลาดนู่นเขาขายโล140อันนี้เขาขายพี่โล160
ไม่เป็นไรแล้ว
ที่นี่ขายโล100เอง จ้ะ ไปนะดูได้ดูได้อะไรบ้าง
เยอะๆเลยค่ะ
ฮะ
อึ๊บหนึ่งสอง
เอาสองคนมาด้วยกันสองคนก็37เอาเดินผ่านกล้อง เดินผ่านให้เขาดังเลย ก็ไม่อยากแวะนานครับพี่น้องไปเดี๋ยว อาจจะกินข้าวเลยนี่แหละเดี๋ยวล้างมืออะไรจะกินข้าวต้มมัด2 มัดพอโรงเรียนวันนี้นี่ครับตอนเย็นมีนัดกันได้เลย อ๋อเดี๋ยวล้างมือก่อน เดี๋ยวร้อนโอ้ เหมือนพายุจะเข้า
สาม
ใส่ข้างหลังด้วย
อืม อืม ข้าวโพดอย่างไรเนาะ
ขออนุญาตถอดกัน
ร้อนเลยร้อนหายใจไม่ออก
ร้อนมาก เขียด
พูดเด็กก็
3 ถุง50 บาท แดดเดียวอันนี้ทอดอร่อยเลยเนี่ย เดี๋ยว
คนขายบอกว่าไปเป็นแก็บกับเรา
เอา ย่างแล้วกินกับส้มตำ
เอาไปทอดเหมือนเราทอดอยู่ที่ให้ที่โยชิมาให้เราเนาะอร่อยนะโอ้เด่นกับอันนี้กับข้าวให้ฟอง
กินกับตำถั่วเนี่ยอร่อย ขออนุญาตพักเบรกกินข้าวกันพี่น้องเนะ กินบนรถเลยครับสะดวก จริงจริงบ้านงานเขาก็เลี้ยงกับข้าวเยอะนะแต่ว่าเรากินข้าวมาตอน9
อ๋อร้าน
โมงกว่ามาถึงก็เขาเลี้ยงข้าวตอนเที่ยงก็ยังกินเยอะมากยังไม่หิว
ค่ะมันยังไม่หิว
พอกลับมาประเพณีของคนที่นี่ตอนเที่ยงเนี่ย
โอ้ยหนาลงไปไหม
เขาก็จะเลี้ยงขนมจีนนะเลี้ยงกับข้าวกับปลาอีกแต่ว่าเราก็ยังไม่หิวอีกแหละแต่พอมาเดินตลาดรอบหิวเลย
<laughs> ใส่พลังงานเยอะ
ข้าวต้มปิ้งใหม่ๆนะข้าวต้มปิ้ง ปิ้งใหม่ๆ
เห็นแล้วมันหิวเตะอะไรก็อยากเต็มไปหมด อร่อยไหม
ที่จริงกะว่าจะกินสี่คนเดียวสี่ห่อ
ไหนว่าซื้อไอ้นั่นมา
ไง
กล้วยทอด
ฮะ
กล้วยทอดอยู่ไหน
ไม่ได้ซื้ออ่ะไงไหนเจ้าไหนกล้วยทอด
เห็นบอกว่าเดินไปหาซื้อกล้วยทอดก่อนนะ เฮ้ยโอ้ย
ซื้อข้าวปิ้ง
ไม่ใช่เป็นน้ำอะไรแท้
ไส้กล้วย หอม
อืมหวาน หอม เอามันคือเป็นน้ำออกกันเนอะ
ข้าวต้มแล้วขอไปนึ่งมั้ง
อืม อืม
หมูข้าว ซื้อไขควงวัดไฟ ซื้อมาเมื่อไหร่ก็หายทุกที เครื่องปั่นไฟที่สวนมีปัญหาตอนนี้
ไฟมันแรงเกินเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน เครื่องปั่นไฟดีเอ้ยเครื่องคูโบต้า ดีพอเครื่องคูโบต้าดีตอนนี้เครื่องนั้นเสีย ไดนาโมปั่นไฟเสีย
อืม
ว่าจะกินอันเดียวกินสองเถอะเนาะ
อืม
บ่าย 2:30เป็นข้าวเที่ยงครับ
ควรซักกัน
นี่แหละวันวันหนึ่งก็ลุงเด่นก็ ตอนนี้ถ้าไม่ได้ไปไหนก็อยู่บ้านถ้ามีงานขาวดำงานอะไรก็มาช่วยเขานิดๆหน่อยๆโอ้นี่ไส้เผือกไส้มันแก้วมั้ง
อืม
ต้องรีบกินรีบไปครับเดี๋ยว ต้องมาแพ็คของส่งรอบบ่าย
อ๋อ
เดี๋ยวขอกินข้าวแป๊บนึงเนาะ ก็
ขอชิมหน่อยได้ไหม
กินคนเดียว เขาไม่ให้กินของด้วยกัน จะมากินของพี่ทำไม
โอ้ย ป่านนี้นานแล้ว <laughs> กินข้าวโพดป่ะเป๊ะ <laughs> ก็จริงถ้าคนใจเย็นเขาจะแกะเป็นเม็ดเลย
พี่ไม่เคยกินอย่างนี้เลยนะ
<laughs> กินยังไงอ่ะ
พี่แกะมันจะสวยเลย
อืม <laughs> อันนี้กินเหมือนหนูอ่ะ
ร้อนอร่อยเนาะ ข้าวเหนียวเขา นุ่มมาก
เขาม่วนเขากัน
5 บาทเองครับกิน4 บาทก็อิ่มแล้วเนี่ย
เอามันคือหน่อยแท้ อืม
อืม
กระดาษเปียก
แมน
เดี๋ยว
หิวเข่ากัน
ร้อน
กินลูกชิ้นไหม
โอ้
กินก็มีนะ
ทำไมเธอหิวขนาดนั้นอ่ะ
หิว
ล้างแล้วเหรอ
แล้ว อืม
โอ้ ไม่หิวจริงไม่ซื้อกินนะพวกเนี้ยออกใจยังไงไปซื้อลูกชิ้นทอดกิน
เพจมันทอดใหม่ๆเหรอ
ไม่ร้อนเลยนะ
ก็เห็นเขาทอดตรงนั้นเลยนะ
ไม่อะไร
กินด้วย นะ อืม
ตามรัฐบาลบอกอะ Universal Presenting เหรอ Prevention
อืมข้าวอร่อย
อยากพูดภาษาอังกฤษแต่พูด
อืม
ก็รักษาตัวเองครอบจักรวาลไงไปบ้านงานศพก็เลยไม่อยากจะกินข้าว แต่พี่น้องกันน่ะน่ารักแต่ว่า เราก็กินข้าวมาสายเนาะ ไปเดินทางกันนะมีน้ำกินไหม
อืม
แค่นี้ก็อิ่มแล้วครับ
ไม่ให้เขากินขนมด้วยแต่ว่ากินน้ำของเขาเนาะอืม
กลับมาถึงบ้านแล้วครับพี่น้องลุงเด่นง่วงนอนมากเลย ปาโท
แพ็คของ
เขาสั่งกองใหญ่ขนาดนี้เนี่ย
ค่ะ ไป จังหวัดน่าน
อ้าวโห
ค่ะ ไปแล้วนะคะไปส่งของแล้ว
จ้า น้องฝ้ายก็จะไปส่งของแล้วก็จะไปทำธุระต่อเนาะ
ค่ะใกล้จะไปทำธุระต่อค่ะ
ครับ
เปลี่ยนชุดแล้ว
โอ้อากาศ
ทำไมเปลี่ยนเสียงอ่ะ
เหมือนพี่ไปนอนไงเมื่อกี้ลุงเด่นเป็นแอบไปงีบไม่ไหวจริงๆง่วงนอนอะไรไม่รู้
เห็นทำเสียงหล่อด้วย
<laughs> เดี๋ยว4 โมงกว่ามีนัดกับนาเล่ที่สวนครับวันนี้บรรยากาศเวียงเชียงรุ้งตอนเย็นๆโอ้ได้เรื่องกันนะพระอาทิตย์ยังอยู่ไหนอยู่โบนอยู่ครับนี่เดี๋ยว4 โมงกว่ามีนัดกับทีมงานครับเดี๋ยวให้น้องฝ้ายไปส่งของแป๊บหนึ่งนะครับก็ คุณ ส่งรอบบ่ายครับกองใหญ่เลย
รอบบ่าย
ใช่กองเบอร์
รอบบ่ายมี
7 เลยนะ
รอบบ่ายมีออเดอร์แค่นี้ค่ะ รอบเช้าเอาไปรอบนึงละ
จ้ะ เดี๋ยวมี 5-6 เจ้านะวันนี้ครับ ตอนบ่าย ไปนะครับเดี๋ยวก็รอติดตามด้วยกันพรุ่งนี้ภารกิจของเรามีวันนั้นไปกินกุ้งมาติดใจ
อาจจะไปกินด้วยอีก
ช่ อง Family บอกติดใจ เดี๋ยวจะเชิญกันไปอีกทีหนึ่ง
อยากกินอยากกินอยากกินหัวกุ้ง
เดี๋ยววันไหนรถบ้านใกล้เสร็จแล้วนะ
นะ
รถบ้านใกล้เสร็จแล้วนะสิ้นเดือนนี้ได้แล้วนะ
ว้าว
รอติดตามดูรถบ้านโรงเรียนนะครับว่าหน้าตาออกมาจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวรีวิวให้เต็มๆ
เห็นผ่านๆสวยนะ
ถ้ารถบ้านเสร็จนี่เราเดินสายกันแน่นอนครับเราไปพอมีสั่งทำตู้แช่ตู้อะไรอยู่ในรถบ้านหมดเลย
อ้าวข่าวดีก็จะเปิดประเทศแล้วไม่ใช่เหรอเย้เย้
ดูแลสุขภาพกันตัว
จะอยู่ จะรอดมันก็ไม่รู้นะฮะจะเปิดประเทศเนี่ย
ดูแลสุขภาพกันตัวเองดูแลตัวเองให้ดีๆแล้วกันนะคะทุกคนค่ะ
ครับ ครับเป็นห่วง FC ทุกๆท่านนะครับก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยกันลุงเด่นกับน้องฝ้ายขอตัวไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเบื้องหลังของชีวิตคนลุงเด่น เป็นเบื้องหลังลุงเด่นแล้วกันนะครับเป็นยังไงก็รอติดตามแล้วกันเดี๋ยวมีเมนูเด็ดๆหรือว่าจะได้ไปไหนรอติดตามแล้วกันนะครับ ไปแล้วครับสำหรับ EP นี้ไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้เย็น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  เย็นเย็นนั่นเอง
กลับเข้าบ้าน
เย็นเย็นไปละ ไปแล้วนะไปแล้วนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ หน้าใหญ่
หน้าใหญ่
คนถือกล้องต้องหน้าใหญ่ใหญ่
ใหญ่ทั้งสองคน
ไปแล้วครับบ๊ายบาย
นี่ก็ใหญ่นะ บาย